สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ในคลิปนี้ก็มาอยู่ใน Dragon Ball Z Dokkan Battle นะครับ ก็มาลงด่าน Support Memory กันนะครับ ก็อ้าวมีสามด่านเลยเหรอ เออสี่ด่านเลยที่ผมยังไม่ได้ลงเนาะโอเคก็เริ่มจากด่านของทังก่อนแล้วกันเนาะก็อันนี้ก็ใช้ไม้ตายเท่านั้น อ๋อ ห้ามใช้ตีธรรมดานะเหรอ ต้องเก็บไม้ตายให้ได้ Android Cell Saga สามตัว โอเคนะครับ quest ด่านทั้งก็ไม่น่าจะอะไรมากสักเท่าไหร่นะ เออ ถ้ามันจะมีปัญหาอะไรมากที่แบบทำให้คลิปผมยาวขึ้นก็คงเป็น เออ การรอโหลดนะ โอเคก็สามตัวที่เป็น Android Cell Saga สินะ งั้นเดี๋ยวก็เลื่อนตรงนี้ออกไป แล้วก็ใส่บูมามานะ อันนี้น่าดีสุด โอเค Android Cell Saga นี่มีสักกี่ตัวกันอุ้ย กดอันนี้มาหาเลยนะ เออ นี่นี่โอเค แล้วก็ใส่ อืม ที่เป็น Android Cell Saga โดยเฉพาะนี่มันมีกี่ตัวกัน อ่ะ ตัวนี้ต้องใช้สินะ นี่ตัวที่นำ Android Cell Saga ในนี้ได้ดีที่สุดผมว่าเล่น Future ไปเลยนะดีกว่านะ ที่ติด Future Saga ไปเลยนะครับ มา อ้าว อ๋อ ต้องกดเป็น Full Match นี่หว่า โอเคมา Full Match ไอตัวนี้ อี ซี เอ แล้วนำได้ ร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคก็ใช้ตัวนี้แล้วกันนะครับ อ่า นี่แล้วก็นี่ แล้วก็เออตัวดีสักตัวหนึ่งผมไม่อยากเล่นตัวร้ายนะ เดี๋ยว มันไม่ได้ทั้ง buff นะ เอ๊ะจะดีไหมเนี่ย ไม่มีเพียวไซย่า ไม่มีเพียวไซย่าเฉยเลย งั้นผมเปลี่ยนเป็นอันนี้ก็ได้นะ โอ้โห ยังไม่ได้อัพวิวเลย เดี๋ยวไปควรไปลงไออันเจ็ดสิบแปดก่อนมั้งเนี่ย อ่ะ ช่างมันแล้วกันนะครับ ไหนๆก็มาแล้ว ผมว่าไม่น่าจะบังคับจะต้องใช้ support memory เป็นบูมาเท่านั้นถึงจะผ่านด่านนี้หรอกมั้ง ยังไงก็ไม่ใช่ด่านระดับคนตาละอภิมหายากนะ อ่ะ มาใช้เลย อ้าว กลางอาณาเขตไปก็เท่านั้น เปิดโดเมน เฮ้เปิดไปเพื่อเพิ่มพลังให้ตัวดีนะครับ แต่อีกฝั่งก็เป็นตัวดีเหมือนกัน มันก็ยังไงอยู่ให้มันจะแตกต่างกันสักแค่ไหนกันมา damage เราจะเพิ่มขึ้นสักแค่ไหนกัน damage ที่เราได้รับและอีกฝ่ายจะได้รับจะเพิ่มขึ้นกันสักแค่ไหน มาดู Change Future เปลี่ยนอนาคตเลยนะ โอ้โห เปลี่ยนอนาคต ถ้าติดคีทีนี้อนาคตเปลี่ยนไปจริงๆ ไม่ต้องรอตัวอื่นตี Burning Attack สาม เอ้ย ห้าล้าน ติดคีไปสวยๆ เวจิต้าสีแดง แล้วโกฮังผมก็แพ้ทางธาตุด้วย อืม ให้ทางมายืนด้านหน้าแล้วเก็บลูกแก้วที่เหลือดีไหมเนี่ย โอเค ได้แล้ว แล้วทีนี้ก็มา ไม้ตายใหญ่แน่นอนทั้ง ถ้าจำไม่ผิดเอสทั้งสองตัวนี้มันลิงก์กันไม่ได้นะ แต่ก็ไม่ได้ลองดูนะครับ ก็ผมคิดว่ามันลิงก์ไม่ได้หรอกนะ ดู เสื้อก็รู้แล้วเนี่ยว่า saga เดียวกันตัวช่วงเดียวกันนะ ชื่อซ้ำกันแน่นอน ใช่ไหมล่ะ มันคงไม่ใช่แบบ ซูเปอร์ไซซูเปอร์เอ่อซูเปอร์ทังอะไรแบบนี้มั้ง นะ ดูชุดมันก็ไม่น่าใช่แล้วมันน่าจะเป็นซูเปอร์ไซย่าทังมากกว่า เออโกฮังก็ ไม่ลนอะไรแรงเท่าไหร่ก็ถือว่าดีแล้ว เปลี่ยนอนาคต เออ damage ชนะสีเพิ่มมาแค่นั้นเองเหรอเฮ้ยนี่ damage ชนะสีหรือว่ายังไงกันแน่เนี่ย มาดูซิ แบบนี้จะคุ้มกับการลิงก์มากกว่า โอเค แถมได้ลูกแก้วเยอะกว่าด้วยนะ มานี่ โอเค เรียบร้อยแล้ว แต่ผมว่าทั้งตัว เลเจนโรดแดงนี่น่าจะตีมัน ดับได้ก่อนนะ Burning Attack เรียบร้อย โอเค ก็สี่ turn เลยเหรอ เอ มันจะมีทีมที่คุ้มกว่านี้ไหมเนี่ย เดี๋ยวผมดูตัวเพื่อนดีกว่ามั้ง เพื่อความมั่นใจผมจะต้องดูตัวเพื่อนเพื่อ เออจะได้รู้ว่ามันแบบนะ อันไหนมันจะคุ้มกับการทำเวลาด่านนี้มากที่สุดนะครับ เนี่ยไอแต่ละตัวที่หามานี่ก็ตัวจากอีเวนต์ฟรีทั้งนั้นเลยนะ ถ้าเป็นตัว แอล อาร์ นี่ด่าน Prime Battle นะ ไอด่านที่มันต้องมาลง รอลงในรายสัปดาห์เอาที่มันจะมีด่านเก็บเหรียญเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเหรียญนะครับ เออ <laughs> เป็นการฟาร์มที่สาหัสพอตัวเลยนะ ใช้ stamina เป็นร้อยแน่นอนนะครับ ต่อให้ด่านมันจะมี boost มีอะไรมาช่วยลดราคาผมว่ามันก็ยังใช้เป็นร้อยอยู่ดีนะ เป็นร้อย stamina ห้ามใช้ support memory กับเคลียร์ครั้งหนึ่งเจ็ดเคลียร์ในเจ็ด turn โอเค มา อืม ในเจ็ด turn แค่เจ็ด turn สินะ ผมว่ามัน อ่ะ อันนี้ไปแล้วกันนะครับ บวกค่าพลัง ไหนดูซิ ตัวเพื่อนนี่แบบ อืม ก็ Android Cell Saga นะ Future สิบแปดเหรอ แล้วก็แก๊งมนุษย์โลกเหรอ ไอ้คุริลินตัวใหม่นี่นะ ผมยังไม่ได้ทำเลยนะ ไอ้คุริลินตัวใหม่เนี่ย ไหนดูซิ อ่ะ อ้าว มีเหลือตัวนี้อยู่นี่นะ แล้วผมก็ไม่ได้ใส่เนาะ น่าเสียดายจริงๆ อ้าว อ๋อ ผมจะเตะโกฮังออกแล้วใส่ตัวอื่นแทน เออ น้องเลือกสักตัวใช่ไหมล่ะ เอาสีเขียวมาก็ได้มั้ง แต่ ไม่เห็นคนเขาเล่นสีเขียวเลย ด่านนี้มันไม่ควรใช้สีเขียวเหรอ ไอ้นี่ไงก็มีคนใช้สีเขียวอยู่นะ มา สีเขียว ที่รู้ๆผมไม่เล่นสีเหลืองแพ้ทางพลาดในตอนนั่นพอดีนะ แต่ไอ้ Support Memory นี่มันบวกให้กับพวก เอ่อ อะไรวะ เวจิต้า Family นะ ก็ ถ้าเล่น แอล อาร์ เวจิต้าด้วยอาจจะได้ก็ได้มั้ง ใช้ไอ้ทั้ง ทั้งตัวนี้เป็นคนนำนะ นำครอบครัวเวจิต้า แต่จะว่าไปผมก็ยังไม่ได้ฟาร์มให้พวกนี้มันเก่งสุดๆไปเลยนี่นะ แบบเวลตันอะไรอย่างนั้นนะครับ เวลลิงก็ ไม่ตันอยู่แล้วแหละนะ อืม แบบนี้คงไม่เป็นไรมา จะว่าไปไอ้พวกนี้เนี่ยมันมีสีแดงมาเพี้ยทางพลาดพอดีอีก โอ้โห ยิงเข้าไม่ถึงล้านเลยนะ นะ สองทีถึงล้าน damage ของสองครั้งก็รวมกันก็ถึงล้านเลย เออ โดนไม้ตายกลับมาอีกเกือบแสนเนี่ย Shining Slash เออ ติดคีตีแรงกว่าตัวฟรีอันนั้นอีก ทั้งตัวฟรีสีม่วงนะ ขนาด อี ซี เอ แล้วนะ ผมจำไม่ได้แล้วแฮะว่าด่าน อี ซี เอ ต้องใช้ตัวอะไรบ้าง เฮ้ย แต่สิบเจ็ดนี้เพิ่งพาได้เลยเนี่ย ติดคีไปต้องสามล้าน อีกทีนึง โอ้โห สองล้านกว่า ตัวเดียวนี้ damage คุ้มค่าพอตัวที่เอามา เออ สามล้านเจ็ดรวมๆแล้วนี่ตีคนเดียวประมาณเก้าล้านได้มั้ง เก้าล้านหรือสิบล้านวะ ถึงสิบล้านปะเนี่ย ไม่แน่ใจเท่าไหร่ อืม เอานี่ แล้วก็ให้สีแดงกับเจ้าหมอนี่ จากนั้นก็ทางเอาสีฟ้าที่เหลือไปให้หมดเลย มา แต่ทางตัวนี้ตีดับไปได้อยู่แล้วนะครับ ที่เก็บไปเยอะๆนั่นก็แค่ฟื้นเลือดนะ เก็บให้ตรงสีเยอะๆ โอเคเรียบร้อย มา เป็นเวจิต้าสีแดง และทีนี้ใครถึกสุด ตัวนี้เหมือนจะอึดถึกทนที่สุด ลิงก์กันได้ด้วยนะ ดี เรียกว่าเยี่ยมไปเลยแหละนะ ลิงก์กันได้แบบนี้นี่ก็ค่อยจะสบายขึ้นหน่อย น่าจะสบายขึ้นใช่ไหม เออ แล้วก็นี่ อืม สีเขียว นี่ โอ้ ไม่ดีเลย ช่างมัน น่าเสียดายที่ลูกแก้วมันเรียงกันไม่สวยนะเนี่ย จะเก็บให้ลูกแก้วมันเรียงสวยก็ไม่ได้ เอาซะเลย ก็แบบผมอยากเหลือลูกแก้วสีฟ้า แอล อาร์ ทางไว้ใช้นะ มันจะได้ยิงไม้ตายล้มไอ้เวจิต้านี้ได้ง่ายๆนั่นเองนะ แล้วคือผมเอาเวลามานั่งคิดด้วยนะครับ นั่งลังเลเลือกลูกแก้วนะ น่าจะทำเวลาได้ไม่ดีที่สุดเท่าไหร่นะ อ่ะ กาลิกันสวนเข้ามา โอ้โห เข้าแค่ห้าสิบสี่นะ เป็นตัวจากด่านสไตล์นะครับ ถ้าจะไม่ผิดเขาเรียกกันอย่างนั้นนะ ไอ้ตัวที่มันจะมาเป็นด่านรายวันในหน้าอีเวนต์เนื้อเรื่องนะครับ มา มาแบบบางวันนะ ต้องบอกงี้นะ ก็เหมือนจะมี buff อะไรสักอย่างอยู่นะครับ ก็เก็บเหรียญไปทำคล้ายๆกับ อี ซี เอ มันก็เหมือนจะเป็น อี ซี เอ แหละ เพียงแค่เก็บเหรียญจากในด่านมันนะครับ ก็เป็นเหรียญที่เก็บจากด่านนี่ด่านมันไม่ได้ผ่านง่ายๆนะ ก็ต้องทีมที่แบบดีระดับหนึ่งไม่ใช่ใส่ตัวกาชาล้วนๆจะผ่านได้นะครับ ก็ <laughs> ผมว่ามันยากกว่าด่านเก็บเหรียญ แอล อาร์ หลายๆตัวอีกนะ ก็น่าจะราวๆด่านเก็บเหรียญ แอล อาร์ ยุคสมัยนี้มั้ง ถ้าความยากมันนะ น่าจะประมาณนั้นแหละ ถ้าตัวแพ้สีทั้งทีมก็น่าจะโดนตีเข้ามาแรงหน่อย อุ้ยกาลิกันด้วย เออ แสนห้าเลยนะครับ ขนาดสิบเจ็ดยิงไม้ตายเพิ่มพลังป้องกันมา เอ่อ สี่ครั้งปะ เพราะว่า turn แรกมันยิงไปสามครั้งแล้ว turn นี้มันยิงไปอย่างน้อยครั้งนึงเนี่ย มาแต่โม้ไงไม่ได้ดูนั่งนึกอยู่ ไม่ได้ตั้งใจดูซะอีก โอ้ โอเค รอดอยู่ รอดอยู่ มาตาทั้งตัวนี้แหละ กลางอาณาเขตเพื่ออะไรไม่แน่ใจ แต่น่าจะตีมันได้แรงขึ้นใช่ไหม น่าจะตีเข้าเขาแรงขึ้น เพราะว่าเราเพิ่มพลังโจมตีแล้วด้วย ถึงแม้จะเพิ่มพลังป้องกันให้ตัวดีด้วย หวังว่าเวจิต้าจะไม่ใช่ตัวดีนะ ถ้าไอ้เวจิต้าตัวนี้เป็นตัวดีก็แย่หน่อยนะครับ เออ ลิงก์ ลิงก์แบบนี้ดีสุดป่าวะ สามสองหนึ่ง ลิงก์แบบนี้ได้สามศูนย์ โอเค แบบนี้ได้ดีสุดแล้ว สามสองหนึ่งไป แล้วก็นี่ ผมว่าเวจิต้านะไม่น่าจะตีเข้า แอล อาร์ ทั้งแรงมากพอนะ หวังว่าจะยิงจบมันไปได้สักทีนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลามากเกินไป โอ้โห ไม่ติด ไม่ติดคีย์สักหน่อย ไม่เบิร์นด้วย ห้าล้านเองนะครับ ไอ้ตัวนี้ Burning Attack ตัว อี ซี เอ ช่วง World โอ้ย อ่ะ ตัวจากด่านสไตล์แบกก็ได้อยู่ น่าจะติดคีย์ โอ้ ไม่ติดคีย์อีก อย่างน้อยติดคีย์ให้ผมชื่นใจสักหน่อยก็ได้ นั้นถึงแม้ว่ามันไม่ติดคีย์ก็จะล้มได้ก็เถอะ มันแบบ <laughs> มันแบบเสียดายอยู่นะ ไม่ติดคีย์เลยอ่ะ อุตส่าห์อัพคีย์มาเป็นเลเวลสิบกว่าหน่อยๆเลยนะ เหมือนมันมีความสามารถเพิ่มโอกาสคีย์หรือไงด้วยนี่นะ โอกาสคีย์สักปานกลางอะไรงี้นะครับ โอเค ก็ผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็มารอโหลดอีก โอ้โห เป็นการโหลดที่ยาวนานอยู่พอตัวเลยไหม น่าจะประมาณนาทีหนึ่งละมั้งนะครับ โอเค โหลดเสร็จสักทีนะครับ ก็ได้ใช้ support memory ที่อุตส่าห์เก็บมาจนครบพันด้วยนะครับ มารับที่เหลือหมดเลย ส่วนใหญ่ถ้าไม่ใช่เพิ่มเปอร์เซ็นต์โบนัสนี้ผมก็ใช้จนหมดนะ โอเค เพิ่มค่าพลัง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คีย์หนึ่งเป็นเวลาสาม turn มีผลครั้งเดียวต่อหนึ่งการต่อสู้นะครับ ก็ถ้าสู้หลายครั้งในหนึ่งเกมก็จะมีผล นะ มากกว่าครั้งหนึ่งอ่ะ แบบมูปูมานั่นแหละนะ ไอ้พวก support memory ปกติก็ทำงานกันอย่างนั้นนะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับการลงด่าน support memory ทางก็เป็นประมาณนี้นะ ก็เอาเป็นว่าผมมาพูดถึงตัวที่ต้องใช้กันดีกว่า ตัวที่ผมได้ใช้ไปเนี่ย ไอ้ตัวนี้หาจากด่านด่านอะไรวะ ไอ้ด่าน L เก็บเหรียญ แอล อาร์ รายวันนะครับ อยู่ในหน้า challenge นะครับ เลื่อนหาไปนะครับ เลื่อนลงไปเรื่อยๆ ก็จะเจอเองนะครับ มันจะอยู่บนด่านเก็บเหรียญ แอล อาร์ ส่วนใหญ่นะ มันจะอยู่บนด่านเก็บเหรียญเปลี่ยนร่างพวกตัวละครจากตู้กาชานะครับ ก็ถ้ามันไม่นับไอ้พวกเหรียญไอ้ด่านที่มันแบบมันจะโดนย้ายขึ้นมาบนๆเนี่ย มันไม่นับด่านพวกนั้นนะที่มันจะไปอยู่ไอ้ที่ด่านตัวนี้มันจะไปอยู่ด้านบนเนี่ย มันจะอยู่ด้านล่างไปอีกนะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีตัว อะไรมาใหม่ มันก็จะมีด่านสำหรับมันโดยเฉพาะอ่ะ ด่านที่ต้องเก็บเหรียญอวิกมันโดยเฉพาะนะครับ ก็จะมีด่านสำหรับพวกนั้นมาอยู่ด้านบนใช่ไหมล่ะ ก็ด่านไอ้พวกนี้ก็จะต้องไปอยู่ด้านล่างหน่อยนะครับ แต่เป็นว่ามันจะอยู่ด้านบนของด่านเก็บเหรียญทั่วๆไปนะครับ ก็อีกตัวหนึ่งก็เป็นทาง แอล อาร์ สีแดงที่ผมได้ใช้ไปนั่นแหละเนาะ ก็ หาจาก Super Battle Road นะ เคลียร์ quest มันให้ได้นะครับ ก็อาจจะใช้ตัวอื่นแทนได้นะครับ อาจจะเป็นตัวจากด่านวีจิต้านะ เออ นี่ไง ใช้เป็นเวจิต้าตัวนี้ก็น่าจะพอได้นะครับ แต่ว่ามันไม่ติดโบนัสนะ ก็จะยากนิดนึงนะครับ เนี่ยก็จะอยู่ประมาณแถวแถวนี้เลยนะครับ ไอ้พวกมันก็มาอยู่ประมาณตรงนี้แหละนะ ไอ้ด่านทางที่ผมใช้นะครับ แล้วก็ตัวที่เหลือส่วนใหญ่ก็จะโผล่มาในหน้า story นะครับ ก็เลื่อนหาเอานะครับ พวกทั้งก็ตัวด่าน strike ก็รอสีแดงมันเข้านะครับ ก็จะอยู่ประมาณล่างสุดของด่าน story อันนี้นะครับ เออ ในทีมก็น่าจะแค่นี้ใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวนะ ผมดูอีกก่อนนะครับ เผื่อมีตัวอะไรที่ไม่ได้อยู่ในด่านที่ผมพูดถึงนะ เดี๋ยวนะ เออ ต้องเลื่อนไปไกลแค่ไหนมา เลื่อนเลยแล้วเนี่ย เลื่อนกลับมา เลื่อนกลับมา โอเคมา โอ้โห ต้องรอโหลดอีกช่างมันแล้วกันนะครับ โอเค ผมไม่รอหน้าโหลดแล้ว ก็ เออ ก็อยู่ในด่านพวก story หมดเลยนะ แค่บางตัวมันอาจจะยังไม่มานะครับ ก็อันนี้ก็อยู่ในด่านอีเวนต์ของ อนาคตล่มสลายอะไรนั่นนะครับ เออ ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะ ก็เป็นด่านที่ ต้องฟาร์มระดับหนึ่งถึงจะผ่านนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ เอาเป็นว่ามันไม่ได้ยากมากนะครับ ผมคิดว่าใช้ตัวโบนัสเยอะทั้งหมดก็น่าจะผ่านได้นะ หรือไม่ก็เล่น เอ่อทีมเวจิต้าล้วนไปเลยนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ